ครับการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวใน ส่วนของอุทยานแห่งชาติโซลักซานนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปพิชิต ยอดเขาโซลักซานนะครับ ก็จะมีภูเขาที่น่าสนใจอยู่ซ้ายมือนะฮะ เป็นภูเขาที่สามารถจุดชมวิวนะครับทิวทัศน์ได้โดยรอบอุทยานแห่งชาติโซลักซานเหมือนกันนะครับ แต่ที่ง่ายนิดหน่อยก็คือในเรื่องของการใช้ cable car นะครับขึ้นไปสู่ยอดเขาโดยที่ไม่ต้องเดินขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายนะครับท่านใดนะครับที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในอุทยานแห่งชาติโซลักซานนะครับก็ นะครับ สามารถใช้บริการ ในส่วนของ cable car นะครับขึ้นไปจุดชมวิวในภูเขา ซึ่งไม่สูงมากนักนะครับได้โดยการใช้ cable car แห่งนี้นะครับ กลับลาไปแล้วด้วยคลิปสั้นๆ เดี๋ยวเราไปพิชิตยอดเขาโซลักซานด้วยกันนะครับ ลาแล้วครับขอบคุณมากครับ